เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูติดแล้วเนี่ยพี่ถึงหน้าเอชาไอ้ถึงหน้าล็อกชา
ใส่
นะ
น่าจะคุ้ม
ถังชีลงสองตัว
โอเค
เอ๊ะ
ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว
Double kill. Headshot.
ท้ายสุดท้าย
เจ็บมาก
Find your feet. We will not accept defeat. When your body's screaming out and your hope is fading now.
สอง
โอ้นั่ง
ตั้งใจ
Chain headshot. Triple kill.
เฮ้ย
เดิมเดิมพี่เล่นกลางหน่อยยาวให้ยาวให้ยาวให้
Headshot.
สวยเดินยาวให้
Chain headshot.
ยาวไปเชื่อ
คนตัว
Chain headshot. Headshot.
คนบน
Chain headshot.
วางเปิดอีกแล้วเฮ้ยซอยซอย
Triple kill.
สวย
Headshot. Headshot. Chain headshot. Headshot. Chain headshot.
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูติดแล้วเนี่ยพี่ถึงหน้าเอชาไอ้ถึงหน้าล็อกชา
ใส่
นะ
น่าจะคุ้ม
ถังชีลงสองตัว
โอเค
เอ๊ะ
Headshot. Double kill. Headshot.
เจ็บมาก
เจ็บเจ็บเจ็บ
ใกล้
เจ็บ
สัตว์เลย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยมันข้ามมาแล้ว
Headshot.
ตามบีขึ้นบ้าน
โอเคโอเคได้
Headshot.
เจอพี่เจอ
Chain headshot.
เออ
Red team.
รถไฟรถไฟ
โอ้ย
กลางกลาง
Headshot.
ยิงยิงรถพี่
Headshot.
เอ้ยพี่มันดัน
Headshot.
เอ้ยวิ่งหน้าวิ่งหน้า
โอ้โหปาด
รอรอลงไกลๆปะ
วางไอ้กู้แล้วพี่
Chain headshot.